นี่นะสวยมาก
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอ้ยทางนู้นเหลือ
ๆสโมโอ
ย่าอาชีกกอกนะคะ
นะคะ
วันนี้มาบ้านลุงเต่านะคะมาชมบรรยากาศ
ข้าว ตั้งท้องกลมหมดแล้วนะคะ
บ้านลุงเต่านะคะท่านผู้ชม
นี่นะอาณาจักรลุงเต่านะ มาอีกแล้ววันนี้นะคะ
ไปกันค่ะ
สู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
นี่นะคะ โอ้นี่ค่ะ
วันนี้ก็โอ้วันนี้นานแล้วที่ภาษาไม่ได้มานะคะ
ท้องฟ้า หลัง จากฝนตกนะ
ใช่ โอ้เดี๋ยวนี้ตัดหญ้าตัดอะไรต้นไม้ก็เริ่มที่จะ มองเห็นนะ FC
เปิดผ้าม่านปังเอาก๊อกก๊อกก๊อก
นี่ มีใครอยู่ไหม เรามาเที่ยวบ้านสวนลุงเต่านะคะวันนี้
โอ้โห ป๊าบนี่นะ มาได้ยินเสียงก็ได้ยิน เสียงเป็ดเสียงไก่ร้องอึบอับอึบอับนะ
อันนี้ต้นอะไร
อันนี้ต้นอะไรที่มันพันเนี่ยภาษา
ต้นดอกอะไรไม่รู้
ดอกอะไรแต่เป็นดอกไม้สวยนะเนาะ
ใช่
นะ
มันเป็นดอกไม้ โอ้ แดดฮ้อน
เป็นไง สาไม่ได้หมวกมาหรอ
นี่
เอาใส่หมวกใส่หมวก
หมวกซ้ายมันหลุดหายไปตรงไหน
นี่ต้นอะไรนะ สวยนะคะที่เขาเจตนาที่จะปลูกตรงนี้ให้มันขึ้น
นี่ไง ให้มันขึ้น
นะคะ
มันก็เลื้อย
สวยมาก
ขึ้นเป็นซุ้มประตูไปเลย
ใช่
ฮะ
โอ้ ออกมาต้อนรับแล้ว
เจ้าของบ้านบ่
นี่นะ
เจ้าของบ้านมาแล้วพี่น้อง อย่าไล่จิกกันเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
ห้ามจิกนะ
ไป นี่ฮะวันนี้เป็นวันที่สอง จากหลายวันนะคะเราไม่ได้มาเนาะวันนั้นเขามากันป้าที่บ้านก็ไม่ได้มานะคะวันนี้หลังจากฝนตกไป
บรรยากาศบ้านสวนลุงเต่าครับพี่น้อง
แดดร้อน แดด นี่นะ เอาไปนู่นย่ากำลังให้อาหารปลาพอดีเลย ไปเราไปดูกันนะ
ต้นไม้เยอะนะ FC ร่มรื่นนะ
นี่ฮะ
โอ้น้ำตกน้ำตก โอ้ คักแถวะ
ไป
ตั้งแต่มาทำกับลุงเสือตั้งแต่นู้นยังไม่ได้มาอีกเลย
เพิ่งจะมาใช่ไหม
ใช่เพิ่งจะมา
ไป
ครั้งแรก
นี่นะฮะ มะม่วง
โอ้มะละกอดกมาก
ร่มรื่น ฮะ
นี่มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะลุงจะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ นี่นะคะเป็ดปลาเหมือนเดิมนะเดินลงไปนะคะสิ
เจ้าของบ้านกำลัง
โอ้
ดูเป็ด
มา โอ้ นี่นะคะ มาเราก็จะมาหยุด ตรงนี้
มีแต่
นี่นะคะ
มองลอยโอ้ยปลากับคุณดำปูปูเรียนว่า
ปลาทับทิมนะคะสีชมพู
ปลาตะเพียนปลา
ปลาตะเพียนปลาทับทิมปลายี่สก
กิน
มีทุกปลานะคะ
ดำปูปูแล้วค่ะต้นปลาดีนะ
เอาเป็ดกินอาหารปลาปลากินอาหารเป็ด
ไปหาหมองลงเยอะ เออ
เป็นไง
เป็ดกับปลากินด้วยกันพี่น้อง
กินด้วยกันเลย
จากหน่อยปลาแล้วสิสวบเป็ดบาทนี้
นี่นะคะ นี่นะคะปลาทับทิม สีชมพูนะภาษา ดูดิสีชมพูจ้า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 เนี่ย นี่ขึ้นมาเอากินอะไรนี่ตัวเนี้ยในน้ำไม่ขึ้น
ปลานิลตัวใหญ่
อ๋อ เม็ดอาหารมันร่วงตรงนี้มันเลยใส่กิน
โอ้ปลานิลก็ตัวใหญ่เติบแล้ว
นะ ฮะ ตกปลามันจะกินไหมแบบเนี้ย นี่ค่ะสิ ฮะ
หนึ่งสอง
เอาเลย นะบ๊ายบายโอ้ โอ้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 อาหารปลาอาหารเป็ดกินด้วยกันเลยนะคะ
เอา
ว้าวดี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 
ไปได้เยอะ
โอ้โห
นะเป็ดกับปลาแบ่ง
เป็ดไม่กินปลานะเนาะเป็ดไม่กินปลานะเนาะ เป็ดกินหัวอาหาร
เอาแบ่งกันแบ่งกันแบบ
เอ ยนะดูปลาดิ
หมดแล้วเรียบร้อย
มา
โอ้โห ภายในพริบตาพี่น้อง หายหมดเลย
หายหมดเลย นี่นะคะความร่มรื่น เนี่ยน้ำตก
บรรยากาศดีมาก ก็ลอยนะ
เนี่ย ห่างกันแค่คืบเดียวนะคะ
เป็ดกับปลาพี่น้องมาดู
ก็จะได้เห็นน้ำตกนี่นะคะตี
โอ้ปลานิล
นี่
ตัวใหญ่เลย
อ๋อ นี่ฮะ
ตัวใหญ่
ปลานิลทั้งนั้นเลย ปลาสีชมพู เนี่ยฮะ
สะออนสา
เป็ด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 
น้ำพื้นที่แห้ง มาถึงอาหารนะคะนี่ก็โอ้เดี๋ยวกับปลานิล
เขาเรียงกันนะคะสิ ฮ่า
เป็ดที่ตัวปลาแบบนี้ปลานิล
เนาะ
ชัดแจ๋วเลยนะคะ ไปดูอันนี้ยัง
ไปดูไข่เจียวเหรอ
ไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุ๋นหน่อย
น้ำใส หมุนเวียนนะตีนี่นะคะ แล้วร้อนนะคะเจอน้ำแบบนี้โอ้ชื่นใจนะคะจีจ๋า นี่นะ นี่นะ เป็ดมันเดินอัพอัพ อัพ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 เป็ดนะไปเราจะไปดูไข่ตุ๋นไข่เจียวกันนะฮะ นี่นะคะ จะมีต้นไม้สูงย่านี่เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ เนี่ยต้นอะไร แต่มันกินได้นะต้นเนี้ย ที่ย่าซื้อไปอ่ะยอดสีชมพูเนี่ย ต้นกระเม็ก ต้นกระเม็ก นี่นะคะ วันนี้ นะคะ เดินลงมาส่องลงไปก็จะเห็นน้ำตกนะคะสิ ปลาก็ยังว่ายอยู่นะคะ นี่คือน้ำตก น้ำหมุนเวียนนะคะจากน้ำตก มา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  มาแล้วมาลงน้ำแล้ว อับอับอับ วันนี้เขาไม่ร้อนนะคะสิเขาไม่มาลงน้ำนะ เพราะว่าก่อนให้เรามาเขาลงน้ำนะสิ นี่นะคะ เขากินกัน นี่นะคะไข่เจียวตัว ดำๆนั่นนะคะที่ไข่เจียวไข่เจียว นะคะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะ ก็จะมีลูกแล้วนะคะตี มะพร้าวน้ำหอม นะ สระนี้ก็ โอ้โหน่าโดดเล่นนะคะตี สวยมากเลยนะคะขอบสระ ตอนนั้นที่เราเคยมาปลูกต้นละกอมะละกอกันนะไม่เป็นนะคะมะละกอไม่เป็นเลยนะ โอ้โหดาด้าปลูกนะงามมาก อันนี้ต้นอะไรเนาะ นี่ฮะ นี่คือต้นอะไรตี เนี่ย ต้นอะไรนะคล้ายๆมะเขือพวงนะคะแต่มันเป็นลูกสีส้มเต็มต้นเลย นะนี่ มันคล้ายๆต้นมะเขือนะแต่มันไม่ใช่ คล้ายๆมะเขือพวง ต้นอะไรเนาะ FC เนี่ยฮะ เม้นเข้ามาหน่อยนะคะต้นอะไร นี่นะคะซุ้มเป็ด เป็นซุ้มๆนะคะนี่นะคะ1ซุ้ม2ซุ้ม3ซุ้ม4ซุ้ม5ซุ้มนี่คือรีสอร์ทของบรรดาเป็ด กาบกาบกาบนะคะ โอ้โหนี่นะคะ ห่าน <laughs> อันนั้นรีสอร์ทเป็ด รีสอร์ทเป็ด โอ้ดูดิฮะ นี่ ไฮไลท์งานนี้นี่โอ้โห ห่านลอยน้ำนะ อู้ ใช่ห่านลอยน้ำ ว้าขอส่องหน่อยนะ ขอส่องหน่อยนะ นี่นะ อู้ลอยไปแล้วลอยไปแล้ว โอ้นี่นะ
มีแบบทุกวัน
นะ
จะลอย
สวยมากเลยนะคะพี่ ห่านลอยน้ำ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะคะพี่ นี่นะคะบรรยากาศ สวยงามจริงๆนะ อันนี้นะไฮไลท์ ไฮไลท์ ไข่เจียว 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 ไข่เจียวเอ๋ย โอ้ อร่อยเลยนะไข่เจียวนะ โอ้โห นี่นะคะกินใหญ่เลยนะก็ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียวบอกว่าจะเรียกทำไมคนกินอาหารอยู่นะ ไปกินอิ่มก็ไปลงน้ำหน่อยเร็วขอภาพสวยๆหน่อย นะคะ ไข่เจียว แต่ห่านไม่ยอมขึ้นมานะคะสิ บรรยากาศเนาะ ก็ป้าชาวบ้านก็จะเป็น2-3 วันก็มาเพื่อนย่าเนาะวันนี้มีป้าสามาด้วยนะคะ ก็นั่งรถมากับภาษาเนาะแต่ย่าขี่รถไฟฟ้ามานะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ สวยมากเลย นี่คือห่านนะคะห่าน ลอยน้ำ ภาพสวยทุกมุมนะคะ ทุกมุมกล้อง สวยงามมาก เมฆ หมอกสวยงามนะคะพี่ บรรยากาศร้อนๆยามเที่ยงเที่ยง แต่ได้ยินเสียงน้ำก็ชื่นใจแล้วนะคะ นี่นะคะกังหันลม ไปแล้วไปแล้วนะอิ่มแล้วไปแล้วไปแล้วท้องโยไปแล้วแต่ไม่ใช่ไข่เจียวนะ ไปแล้วไปแล้วจะไปลงอ่างหรือเปล่าเอามาลุ้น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 ลงแล้ว นี่นะคะ ลงอ่างแล้ว นี่ฮะ ลงอ่างแล้วนะ ปึ๊บนี่นะกินแล้ว เขาก็มาลงอ่างนะเขาบอกว่า จะลงอ่างให้ถ่ายคลิปนะแต่อันนี้ไม่ใช่ไข่เจียวนะคะพี่ เนี่ยฮะ โอ้ ร้อนนะ อุ้ยสุขสบาย กินร้อนๆแล้วก็ มาลงอ่างกินน้ำนะน้ำตกนี่นะ เป็นไง <laughs> น่ารักมากเลยนะสิ มาลงมามามา มาเร็วเร็วเร็วมาลงอ่างเร็ว กาบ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  กาบกาบกาบมา นี่นะคะ นี่นะคะ ชีวิตบ้านทุ่งเนอะ วิ่งไปแล้วนะคะไปนอนคอนโดหรือเปล่านะ เนี่ยนะคอนโดเขาที่มีหญ้าคาเป็นซุ้มซุ้มซุ้มนะ นั่นแหละเขาเรียกคอนโดนะคะสิไปเราจะพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะบ้านของลุงเต่านะ นี่นะ นี่นะไปเอา ไปไหนกันเนาะ นี่ฮะ โอ้ตัวนี้มีม้าหินอ่อนด้วย เสียง เพราะ ดูมะละกอดิใครจี มะละกอก็โอ้โห นี่ฮะสวยมาก มะละกอคอแลน ดกมาก ว้ายดกเป็นมัดๆเลยนะ เนี่ย เราจะพา FC มาดูหลังบ้านเองนะ ภาพสวยมากเลยนะคะ FC นี่คือ ข้างหลังนะคะ สวยมาก นี่ก็อีกมุมกล้องนึงนะคะ ที่สวยงาม นะคะ ตรงนั้นก็เป็นสวนละมุด เรารู้สึกว่าฝนตกน้ำท่วมนะคะ ที่ยุพินจ๋า มีน้ำขังด้วยนะนี่นะ ทางโน้นภาษากับ หญ้าเกี่ยวหญ้ากันนะคะที่ นี่นะคะ โอ้ด้านหลังนะคะ FC ไข่เจียวมาแล้วไข่เจียวมาแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะเขามานอนแล้ว มานอนอ่างแล้วนะคะ อ้าว อู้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  นี่นะคะที่ไข่เจียวนะคะตัวใหญ่นะมานอนอ่างแล้วนะเต็มอ่างเลยนะคะ โอ้ น้ำสวยมาก น้ำใสเลยนะคะพี่ ตัวเจ้าเต็มอ่างแล้วไข่เจียว โอ้โห มุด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  ฝั่งนี้ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้โหแผง
ไฟจะส่องทั้งคืนเลยเนี่ย
เนาะ โอ้โห
แสงสว่าง
แสงสว่าง
ทั้งคืน
นะคะ นะคะ เนี่ยค่ะเสียงเป็ด เสียงน้ำตก เสียงห่าน แล้วก็ไข่เจียว กังหันลม นี่ค่ะสดชื่นมากนะคะแต่ตอนนี้ร้อนมากเลย ตอนนี้ยามบ่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ